ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หัวหินเนี่ยก็ถือว่าเป็นทะเลที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ เดี๋ยวลุงม้าจะมาแนะนำ 5 ที่เช็คอินสำหรับหัวหินปี 2022 กันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ จะบอกว่าตามกระแสก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากนะฮะ ร้านหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำคือร้านแม่นงนุชนะฮะ แต่นอกจากข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเขายังมีขนมไทยหลายอย่างให้เลือกซื้อด้วยนะครับ แล้วก็อร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินแบบให้เขาหั่นมาให้เรียบร้อยเลย ใส่กล่องมานะฮะ เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วก็นั่งทานหน้าร้านนี่นะครับ กล่องนี่เป็นกล่องแบบรีไซเคิลได้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีกะทิมาให้เรียบร้อย เอากะทิเนี่ยราดที่ตัวข้าวเหนียวนะฮะ หลังจากนั้นเราก็โรยถั่วไปด้านบนของกะทิเลยนะฮะ แล้วเวลาทานเนี่ยทานข้าวเหนียวกะทิถั่วแล้วก็ตัวมะม่วงพร้อมๆกันนะฮะ ความกลมกล่อมมันจะเกิดขึ้นนะฮะ ถ้าใครได้ผ่านไปก็ลองทานดูนะครับ ผมว่าน่าจะชอบกัน อันนี้ก็คือเป็นจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปจุดที่2ครับ แวะดื่มกาแฟกันสักนิดหนึ่ง ร้านนี้ลุงม้าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ชื่อร้าน Drip Rim Lay นะครับ ร้านมันจะอยู่ภายในโรงแรมนะครับ ลอง search Google Map ได้นะครับ เครื่องที่เขาใช้ชงเนี่ยจะเป็นเครื่องก้านโยกนะครับ มีหลากหลายเมนูให้เราเลือกนะฮะ ก็จะมีที่นั่งให้เราเลือกหลายจุดนะครับ ก็ลองดูกัน เมนูที่แนะนำก็จะเป็น Orange Yuzu Espresso นะครับ ตัวนี้ให้ความสดชื่นมากเลยนะครับ จุดที่ 3 ที่เราจะพากันไปวันนี้นะฮะ ชื่อหรอยในหลืบนะฮะ เป็นร้านอาหารอยู่ในซอยตันเล็กๆนะฮะ ใครจะมาเนี่ยแนะนำว่าให้ลองสอบถามกับทางร้านโทรจองโต๊ะก่อนก็ดีนะครับ เมนูก็จะมีหลากหลายมากมายนะ วันนี้ก็สั่งไปหลายรายการเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำจริงๆเนี่ยให้สั่งเป็นพวกเมนูปลาที่เป็นปลาไทยของสดๆ ลองถามเขาดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็สั่งพวกนั้นนะรสชาติจะค่อนข้างดีแล้วก็สดมาก เดี๋ยวมาพูดถึงเมนูที่ผมอยากแนะนำดีกว่า ตัวนี้ก็คือเป็นปลาเต่าเต้ยนะ ตัวนี้โทรจองมาก่อนแล้วก็คือถามเขาว่ามีหรือเปล่านะฮะ ปลาเต่าเต้ยตัวนี้ก็จะเอามาทำเป็นหม้อไฟนะฮะ เขาก็จะหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมไข่นะครับ เราก็ตีไข่แล้วก็คลุกกับตัวปลาหลังจากนั้นเราก็เอาไปจุ่มในหม้อไฟประมาณ 1 นาทีนะฮะ แล้วก็รับประทานได้เลย ลืมบอกไปนะฮะ รอให้น้ำมันเดือดนิดนึงก่อนแล้วค่อยจุ่มลงไปนะฮะ แล้วก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็อาจจะใส่ไปหมดเลย แต่ว่าผมแนะนำแบบว่าจุ่มแล้วทานดีกว่า น้ำจิ้มเขาจะมีทั้งน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดให้จิ้มด้วยนะครับ สำหรับใครต้องการน้ำจิ้มนะฮะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำนะครับ ปลากุสล่าซาซิมินะครับ ทำมาเป็นซาซิมิ แต่ว่าเขาอาจจะหั่นแบบไม่ได้สวยมากเหมือนแบบซาซิมิญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่ารสชาติดีปลาเนื้อแน่นมากนะครับ แล้วส่วนบริเวณหัวเนี่ย เดี๋ยวพอเราทานเสร็จเนี่ยให้เขาเอาไปสับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ในหม้อไฟต่อก็ได้นะครับ ทำให้น้ำซุปเนี่ยมันหวานอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆนะครับ กินข้าวแล้วก็มากินหวานต่อที่ Bamp beach camp and cafe นะครับเป็นจุดเช็คอินที่ 4 ของเราวันนี้นะฮะเจ้าถิ่นที่อยู่หัวหินเนี่ยเขาบอกว่าเค้กมะพร้าวที่นี่อร่อยเขาเลยพาลุงม้ามารับประทานนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าอร่อยจริงไหมนะฮะ ตัว sponge cake นะครับก็ทำออกมาได้ดีตัวครีมก็ทำอร่อยนะฮะแต่ว่าติดนิดนึงตรงมะพร้าวเนี่ยลุงม้าจะเจอตรงที่มันมะพร้าวค่อนข้างแข็งนิดนึงแต่ภาพรวมคืออร่อยใช้ได้นะฮะแต่ว่าที่เราชอบสำหรับร้านนี้จริงๆกลายเป็นตัวเสาวรสกับมะม่วงปั่นนะครับเครื่องดื่มตัวนี้ลุงม้าชอบมากนะครับทานแล้วก็สดชื่น ส่วนเมนูอื่นนะฮะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะร้านนี้ถ้ามาช่วงบ่ายๆก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าถ้านั่งตรงบริเวณร่มๆอ่ะมันก็จะลมเย็นสบายอยู่นะครับ มาหัวหินรอบนี้นะฮะเราพักกันที่โรงแรมเวอร์โซนะฮะข้อดีของห้องพักก็คือมองเห็นวิวแต่ว่าข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ จากด้านล่างตรงบริเวณสระน้ำก็มองขึ้นมาเห็นด้านบนห้องเช่นกันนะฮะกระจกมันจะค่อนข้างใสถ้าอยากจะรู้สึกว่า private นิดนึงก็คงจะต้องปิดม่านนะฮะแล้วก็บริเวณที่เป็นสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะอยู่ติดกับร้านสกู๊ปเลยนะฮะซึ่งเป็นร้านไอติมซึ่งคนที่ไม่ได้พักในโรงแรมเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านสกู๊ปได้นะฮะระหว่างที่เราไปว่ายน้ำเล่นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มองไปมันก็จะมีคนภายนอกเดินไปเดินมานิดนึงนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วบริการของพนักงานที่นี่ถือว่าดีมากๆนะครับ มื้อเย็นวันนี้นะฮะเปลี่ยนบรรยากาศมาทานอาหารฝรั่งบ้างนะฮะร้านที่ไปชื่อส้มเทเบิลนะฮะร้านนี้จะต้องจองมาก่อนนะฮะแล้วก็ไปถึงมันจะมีเมนูมาให้เราเลือกว่าเราต้องการรับประทานอาหารอะไรนะครับมันจะมีพวก special menu ในแต่ละวันด้วยมาเริ่มต้นกันที่ขนมปังนะฮะขนมปังนี้กรอบนอกนุ่มในมากนะฮะแล้วก็มาพร้อมเนยหรือเราจะเปลี่ยนเป็น olive oil ก็ได้นะฮะแนะนำว่าให้รีบทานตอนร้อนๆมันจะอร่อยที่สุดนะครับ วันนี้มาหลายคนนะฮะก็สั่งได้หลายเมนูแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพูดเฉพาะเมนูที่เราชอบแล้วกันนะฮะ กันที่จานสลัดนะฮะมันก็จะมีผักสลัดมีมะม่วงมี smoked salmon แล้วก็มีกุ้งนะฮะแนะนำว่าให้คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแต่ถ้าให้ดีเนี่ยให้กินผักสลัดมะม่วงแล้วก็ smoked salmon พร้อมๆกันแล้วก็ตัวซอสน้ำสลัดนะฮะเข้ากันดีมากๆแบบกลมกล่อม เมนูนี้หน้าตาอาจจะดูซีดๆไปนิดนึงนะฮะตัวเส้นเฟตตูชินี่นะเป็นพาสต้าเส้นสดแต่อยากจะบอกว่าเขาทำเส้นสดอร่อยมากแล้วก็ตัวครีมต่างๆเนี่ยกินแล้วแบบกลมกล่อมเข้ากันมากๆนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนู special นะครับเป็นปลาฮามาจิหั่นมาชิ้นหนากำลังดีนะฮะแล้วก็จะมี oyster ทอดแล้วก็มีตัวครีมมีตัวถั่วแล้วก็มีตัวหัวหอมนะฮะ แนะนำว่าให้เอาทุกอย่างมาตักให้มันอยู่ในคำเดียวกันแล้วก็รับประทานตัวนี้อร่อยกลมกล่อมมากนะกินแล้วก็รู้สึกแบบดีอะ เมนูนี้นะฮะรสชาติค่อนข้างเข้มข้นนะฮะจะมาเป็นพาสต้าเส้นสดเสิร์ฟพร้อมเนื้อตุ๋นนะฮะเนื้อเนี่ยไม่ได้นุ่มละลายนะแบบนุ่มกำลังดีแบบกำลังได้เคี้ยวเลยนะครับกินเพลินๆทานคู่กัน จุดเช็คอินที่ 5 นะครับ จะเป็นตลาดที่อยู่ใกล้ๆกัน 2 ตลาดนะครับ คือตลาด Tamarind Market กับ Cicada Market นะฮะ ถ้าเป็นตัว Tamarind เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นศูนย์อาหารใหญ่ๆเลยนะ ใครไม่รู้จะทานอะไรก็ลองมาเดินวนดูได้นะฮะ น่าจะมีของให้เราเลือกรับประทานหลายอย่าง ส่วน Cicada เนี่ยก็จะเป็นตลาดนัดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเรียกอย่างนั้นถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าจะมีพวกงานอาร์ตต่างๆมาขายนะครับ แล้วก็จะมีของนู่นของนี่ แล้วก็มีดนตรีให้เราฟังด้วยนะฮะ มาเดินเล่นย่อยหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็กำลังดีนะครับ ก็ครบไปแล้วนะฮะสำหรับ 5 จุดเช็คอินที่ลุงม้าอยากจะแนะนำสำหรับหัวหินปี 2022 นี้นะฮะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ